สวัสดีครับ กวีนะครับ จากเพจอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆได้เงินล้านนะครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมวันนี้ ก็ ผ่านไปแค่วันเดียวนะฮะเราเข้าแบบ คาน ซึ่งเป็นแบบคานของโรงรถเนาะ ระยะ 5 เมตร คูณ 5 เมตรนะครับ คานโรงรถเนี่ยผมทำให้เป็นสเปคเดียวกับคานพื้นที่บ้านเลยนะครับ ก็คือความกว้าง 40 หนา 20 ยาว 5 เมตร ข้างหน้าหลังคือมันจอดได้ 2 คัน ทีเนี้ย การเข้าเหล็กเส้นเหล็กโครงสร้างเนี่ย มันก็จะต้องมีการเสริมพิเศษ ด้วยเป็นเหล็กข้ออ้อย DB12 แล้วก็เหล็กปลอก RB6 นะครับก็คือเข้าระยะ 15 เซนเหมือนกัน ทุกอย่างเลยนะครับ ช่วงกลางคานแล้วก็ช่วงหัวเสาเนี่ยก็เสริม เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าแบบแล้วเขา เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับมันมีองค์ประกอบแล้วมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างมาดูกันครับ เห็นไหม ตอนนี้เพิ่งเข้าแบบแล้วก็เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือวันนี้ก็คือมันมีงานเทพื้นจากการที่เราวางแผ่นพื้นเนาะเราสั่งปูนมาเพิ่ม แล้วเราก็เทพื้นไปพร้อมกัน หลังจากเทพื้นเสร็จปุ๊บเราก็มา เข้าแบบรอเพื่อที่จะเทคานบนนะครับ ดูกันครับ ไม้เนี่ยเขาเรียกไม้ค้ำ ไม้ค้ำเป็นไม้ตุ๊กตา เผื่อพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างอะเนาะ ไม้ค้ำไม้ตุ๊กตาก็จะค้ำไปให้หมดระยะเลยนะครับ นู่น เข้าแบบก็จะมีเหล็กที่เป็นตัว U ล็อก ล็อกล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูครับกว้าง ตามคานยาวเลยนะเนี่ยฮะ เพราะว่าระยะของคานของเราเนี่ยมัน 5 เมตร การเสริมเหล็กข้างในเนี่ยมีความสำคัญ แล้วก็ คอนกรีตที่ใช้ทำเนี่ยต้องเป็นคอนกรีตโครงสร้างที่ strength คือ 240 นะครับ ถึงจะ เอาอยู่นะ ถึงจะรับไหว แต่ว่าคานเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราทำเป็น คอนกรีตเสริมเหล็กทั้งแผ่นของอาคารจอดรถนะครับ ตรงกลางเนี่ยผมใช้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะ มันก็เลยไม่ได้รับแรงมาก แต่ความสวยงามเนี่ยที่ทำตรงนี้ก็คือความสวยงามมันสวย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูพื้นบ้านที่วันนั้นเป็นแผ่นพื้นนะ แผ่นพื้นแล้วก็ที่บอกว่าเราจะ top ด้วยปูนยังไงมาดูกันนะครับผมมา เห็นไหมครับ ดูมุมกว้างกันเลย ตีแบบขึ้นมานะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นแผ่นสำเร็จพื้นสำเร็จ ปูด้วยไวเมดเกี่ยวด้วย เหล็กหนวดกุ้งเนาะแล้วเราก็ top ด้วยปูนเห็นไหมครับ สูงขึ้นมาจากพื้นเนี่ย60 เซนบ้านนะครับเห็นไหมฮะ ลองดูกัน ครับ อะไรดูครัวเรียบร้อยละ นะฮะครัว ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำก็หล่อกับพื้นไปละหล่อกับที่นะเขาเรียกว่าการหล่อกับที่ไปละ ผสม น้ำยากันซึมด้วยนะครับอย่าลืม โอเค คืบหน้า อีกส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยว งานหลังคา แล้วก็งานเหล็กเนี่ย กำลังจะตามมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆในเพจได้รับทราบกันแล้วก็ติดตามกันดูนะครับถือว่าแชร์องค์ความรู้หรือว่า ใครมีอะไรที่จะแนะนำก็สามารถบอกกันมาได้เลยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ